ดูครับเพื่อนๆ หนอน หนอนเข้าต้น ปาล์มเล็กครับดู เกาะอยู่นี่ มันจะกิน ปาล์มเราไหม มันอันตรายไหมครับหนอน เยอะด้วยครับ เห็นไหมครับ เดินดีๆเด้อ เดินไปตามเอาหนามเด้อ หนามปาล์มมันคมเด้อหนอน นั่นนั่นนั่น หลบ หลบ เดี๋ยวโดนหนามเดี๋ยวโดนหนาม อ่า